คุณเคยถูกขับไล่ออกจากบ้านจนไม่เหลืออะไรในมือไหม เด็กสาวยากจนคนหนึ่งเข้ามาเปลี่ยนชีวิตคนที่ถูกทอดทิ้ง ความลับความกลัวและโอกาสจะพลิกชีวิตเขาไปในทิศทางที่ไม่เคยคาดคิด คุณอยากรู้หรือไม่ว่าฝนและมือเล็กๆของเธอสามารถเปลี่ยนโชคชะตาได้จริงหรือ กดดูตอนนี้แล้วเตรียมใจรับความระทึกและเรื่องราวสุดช็อกที่คุณไม่เคยเห็นมาก่อน ฝนตกหนักน้ำกระเซ็นกระทบใบหน้าเหมือนเข็มเล็กๆ เสียงฟ้าร้องก้องไปทั่วบ้านไม้เก่าที่มุมถนน ฉันยืนอยู่หน้าประตูบ้านหลังใหญ่หัวใจเต้นแรงไม่หยุด แสงไฟสลัวส่องผ่านหน้าต่างเห็นเงาคนในบ้านหัวเราะอย่างเย็นชา พวกเขามองฉันด้วยสายตาไม่พอใจ ฉันพยายามยิ้มแต่ริมฝีปากสั่น ออกไปซะ เสียงหัวหน้าครอบครัวตวาดทำให้ขนลุก ประตูบ้านกระแทกแรงจนฝุ่นฟุ้งเข้าตา ฉันลูบหน้าที่เปียกน้ำฝนมองไปรอบๆหวังว่าจะมีที่หลบ ก้าวขาลงบันไดไม้เสียงกระดานหักใต้เท้าดังก้องในความเงียบ กลิ่นความชื้นและไม้เก่าแสบจมูก สายตาของทุกคนยังจ้องมาที่ฉันอย่างเยือกเย็น ทันใดนั้นเสียงเรียกเบาๆจากมุมถนน ฉันหันไปเห็นผู้หญิงสาวผอมบางถือถุงผ้าสกปรก รอยยิ้มของเธออุ่นขึ้นมาทันที แต่ในสายตาก็มีความเศร้า เธอก้าวเข้ามาใกล้จับมือฉันแน่น อย่าไปกลัว ฉันจะช่วยเอง เสียงเธอสั่นแต่มั่นใจ ฉันรู้สึกถึงความอบอุ่นท่ามกลางความชื้นและความโกรธเกรี้ยวของครอบครัวนั้น แสงไฟจากโคมถนนสะท้อนในสายตาเธอเป็นประกายประหลาด เหมือนมีอะไรบางอย่างกำลังเปลี่ยน หัวใจฉันเต้นแรงกว่าที่เคย เธอดึงฉันเข้าไปในตรอกเล็กๆกลิ่นอาหารและดินเปียกคลุ้งเต็มจมูก เสียงฝีเท้าของครอบครัวยังดังอยู่แต่เหมือนอยู่ไกลออกไป ฉันเริ่มรู้สึกถึงความหวังที่ไม่เคยมีมาก่อน ทันใดนั้นมือของเธอหยุดฉันไว้ สายตาเธอมองฉันลึกเข้าไปในใจ ถ้าคุณเชื่อฉันจะพาออกจากตรงนี้ เธอจับมือฉันแน่นขึ้นก้าวออกจากตรอกเล็กๆ ฝนยังตกหนักแต่กลับไม่รู้สึกหนาวอีกต่อไป เหมือนมือเธอเป็นเกราะป้องกันทุกความกลัว ฉันเห็นความมืดของซอยที่ไม่เคยสังเกตมาก่อน ขยะเปียกๆลื่นเท้าแต่ฉันไม่สนใจ เพราะสายตาเธอเต็มไปด้วยความมั่นใจ นี่แหละที่เราจะเริ่มใหม่ เธอกระซิบ เสียงฝนเหมือนจังหวะหัวใจที่เต้นเร็วขึ้น ฉันพยายามยิ้มแต่ปากยังสั่น เดินต่อไปไม่ไกลเสียงโครมครามของประตูบ้านใหญ่ยังดังอยู่ แต่ความรู้สึกเกรงกลัวเริ่มจางลง แทนที่ด้วยความอยากรู้และความหวัง เธอพาฉันเข้าไปในบ้านไม้เก่าอีกหลัง ภายในสลัวและมีกลิ่นเครื่องเทศแปลกๆ โคมไฟส่องแสงอ่อนทำให้เงาของเราโยกไปมาตามผนัง นี่คือบ้านฉันที่ฉันทำงานและใช้ชีวิต เธอพูด ฉันมองรอบๆเห็นกระดาษและหนังสือเก่ากองสูง มีเครื่องใช้เล็กๆกระจายเต็มไปหมด แต่ทุกอย่างสะอาดและเป็นระเบียบประหลาด ทำไมคุณถึงช่วยฉัน ฉันถามเสียงสั่น เธอยิ้มแต่ไม่ตอบทันที แค่ชี้ไปที่หน้าต่างที่ฝนตกลงมาเป็นเส้นยาว บางครั้งคนที่โดนขับไล่กลับเป็นคนที่โชคดีที่สุด ฉันยังไม่เข้าใจแต่ความอบอุ่นในมือเธอทำให้หัวใจสงบลง เธอเดินไปหยิบกล่องไม้เก่าเปิดออกให้ฉันดู ข้างในมีเงินเหรียญเก่าๆและเอกสารแปลกๆ เหมือนสมบัติที่ซ่อนเอาไว้ ฉันรู้ว่าคุณต้องการโอกาส เธอกระซิบ และทันใดนั้นไฟฟ้าก็ดับ ความมืดปกคลุมรอบตัวแต่ฉันไม่ตกใจ เพราะเสียงหัวใจของฉันเต้นสอดคล้องกับฝนด้านนอก จากมุมหนึ่งของห้องมีเสียงฝีเท้า ไม่ใช่ของเรา ฉันกลืนน้ำลายหนาวูบ เธอจับมือฉันแน่นขึ้นอีกครั้ง อย่ากลัวสิ่งที่จะเกิดคือจุดเปลี่ยน เสียงเคาะประตูดังขึ้นหลายครั้ง แต่เธอกลับหัวเราะเบาๆ พวกเขาไม่รู้ว่าคนที่โดนมองข้ามกลับมีพลังมากที่สุด ฉันได้กลิ่นอะไรบางอย่างเหมือนไฟไหม้แต่ไม่ใช่กลิ่นอันตราย มันเป็นกลิ่นของการเริ่มต้นใหม่ สายฝนชะล้างความเศร้าและความกลัวออกจากตัวฉัน ฉันมองเธอและเห็นประกายบางอย่างในดวงตาเธอ ประกายที่บอกว่าชีวิตของฉันจะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป แต่ทันใดนั้นเสียงฝีเท้าข้างนอกก็เร่งเร็วขึ้น เสียงประตูใหญ่ของครอบครัวเมื่อกี้ดังขึ้นอีกครั้ง เหมือนพวกเขาตามมาทัน หัวใจฉันเต้นแรงจนเกือบจะออกมา แต่มือเธอยังคงแน่นและมั่นคง ถ้าคุณกล้าพอเราจะออกไปพร้อมกัน เธอกระซิบ และในความมืดฉันเห็นเงาของโอกาสที่เปล่งประกาย โอกาสที่อาจพลิกชีวิตฉันอย่างไม่น่าเชื่อ ฝีเท้าข้างนอกดังใกล้เข้ามาเรื่อยๆ ฉันรู้สึกเหมือนหัวใจเต้นดังเป็นกลอง แต่เธอยังคงจับมือฉันแน่น ทำให้ฉันกล้าเผชิญหน้ากับความมืดตรงหน้า ทันใดนั้นประตูบ้านใหญ่ถูกเปิดกระแทก เสียงกรีดร้องและตะโกนดังก้องไปทั่ว พวกเขามองฉันด้วยความโกรธและไม่เชื่อสายตา ฉันเกรงแต่เธอยืนข้างฉันอย่างมั่นคง ปล่อยเขาไว้เขาไม่ใช่ของพวกคุณอีกต่อไป เธอกระซิบเบาๆแต่เสียงกลับดังชัดในใจฉัน สายตาของเธอเต็มไปด้วยพลังที่ไม่อาจมองข้าม ฝนยังตกหนักเสียงฟ้าร้องคล้ายกับเรียกความกล้า ฉันกล้าเอื้อมมือไปหยิบกล่องไม้ที่เธอเตรียมไว้ ข้างในมีเงินและเอกสารบางอย่างเหมือนโอกาสที่ซ่อนอยู่ ความเย็นจากฝนและความตื่นเต้นทำให้เลือดสูบฉีด ทุกสิ่งที่คุณเคยคิดว่าหมดทางมันยังไม่จบ เธอพูด ฉันรู้สึกถึงพลังบางอย่างไหลเวียนในตัว เหมือนว่าตัวเองกลายเป็นคนใหม่ มีชีวิตใหม่ ทันใดนั้นเสียงฝีเท้าของครอบครัวหยุดชะงัก พวกเขาเหมือนตกตะลึงกับสิ่งที่เห็น ฉันยืนตรงหน้าแต่ไม่ใช่คนเดียว เธอยืนข้างฉันสายตาเธอเหมือนส่งพลังมาให้ วันนี้คุณจะได้เห็นความจริง เธอกระซิบ แล้วเธอกดปุ่มบนกล่องไม้ แสงสว่างจ้าพุ่งออกมาจากกล่อง ทำให้ทุกสายตาที่จ้องมาที่ฉันต้องหลบ ฝนสะท้อนแสงเป็นประกายระยิบระยับ เสียงตะโกนและความโกรธค่อยๆเงียบลง ฉันรู้สึกถึงความเปลี่ยนแปลงในไม่กี่วินาที เหมือนชีวิตเก่าถูกล้างออกและชีวิตใหม่กำลังเริ่ม เธอพาฉันก้าวออกจากบ้านหลังนั้น แต่ครั้งนี้ไม่ใช่การหลบหนี มันเป็นการเดินสู่โลกใหม่ด้วยความมั่นใจ ฉันมองหลังครอบครัวที่ขับไล่ฉันยืนตะลึงอยู่ที่เดิม สายฝนซัดหน้าแต่ฉันไม่รู้สึกหนาว หัวใจเต็มไปด้วยความอบอุ่นและความหวัง ฉันกลายเป็นคนที่เคยอ่อนแอ แต่ตอนนี้พร้อมจะเผชิญทุกอย่าง เธอหยุดและมองฉัน ชีวิตไม่เคยง่าย แต่คุณมีโอกาสที่จะทำให้มันยิ่งใหญ่ ฉันพยักหน้ารู้สึกถึงพลังที่ไม่เคยรู้จัก และครั้งแรกฉันเชื่อว่าแม้คนที่ถูกขับไล่ ก็สามารถเปลี่ยนโชคชะตาได้ด้วยมือของตัวเอง จากตรงนั้นเราก้าวเข้าสู่ตรอกเล็กๆอีกครั้ง โลกภายนอกดูแตกต่างจากก่อนหน้านี้ ฝนกลายเป็นประกายสว่าง เสียงหัวเราะและความหวังกลับมาสู่หัวใจฉัน ฉันหันไปมองเธอ รอยยิ้มของเธอบอกทุกสิ่ง ว่าแม้ชีวิตจะเต็มไปด้วยความโหดร้าย แต่การช่วยเหลือเพียงคนเดียวก็สามารถพลิกโลกทั้งใบได้ วันต่อมาแสงแดดส่องลอดผ่านหลังคาบ้านเก่า ฉันลืมตาตื่นแต่รู้สึกเหมือนได้เกิดใหม่ ฝนเมื่อคืนยังชุ่มอยู่บนพื้นแต่ในใจฉันกลับอบอุ่น เธอพาฉันไปยังลานเล็กๆที่มีต้นไม้และดอกไม้ป่า กลิ่นดินเปียกและดอกไม้ผสมกันเป็นกลิ่นสดชื่น ฉันสูดลึกและครั้งแรกในชีวิตรู้สึกถึงความสงบ นี่คือจุดเริ่มต้นใหม่ของคุณ เธอกระซิบ ฉันมองไปรอบๆเห็นบ้านไม้เก่าที่เธอดูแล และเอกสารในกล่องไม้เปิดโอกาสให้ฉันเริ่มธุรกิจเล็กๆ ฉันยังจำสายตาของครอบครัวที่ขับไล่ฉันเมื่อวานได้ แต่ตอนนี้พวกเขาอยู่ไกลออกไป ฉันไม่กลัวแล้วเพราะฉันมีความรู้และโอกาสอยู่ในมือ ทุกวันฉันเรียนรู้และทำงานกับเธอ เธอสอนฉันเรื่องการวางแผนการต่อรองและการกล้าเผชิญหน้า แม้แต่ความยากจนก็ไม่สามารถหยุดฉันได้ เพราะฉันรู้แล้วโอกาสอยู่ที่คนกล้าและไม่ยอมแพ้ วันหนึ่งขณะที่ฉันจัดสินค้าบนโต๊ะไม้ มีเสียงเคาะประตูเบาๆ ฉันเปิดและเห็นคนในครอบครัวที่ขับไล่ฉันยืนอยู่ สายตาของพวกเขาเต็มไปด้วยความตกใจและสับสน พวกเขาไม่คาดคิดว่าคนที่ถูกขับไล่จะกล้าและประสบความสำเร็จ ฉันยิ้มแต่ไม่พูดอะไร แค่ก้าวไปข้างหน้าด้วยความมั่นใจและสง่าผ่าเผย พวกเขาอึกอักและถอนตัวกลับไป ฉันรู้ว่าชะตากรรมของฉันไม่ได้อยู่ในมือใครนอกจากตัวฉันเอง เธอยืนอยู่ข้างๆ รอยยิ้มของเธอเหมือนแสงอาทิตย์ คุณเห็นไหม แม้คนที่ถูกทิ้งขว้าง ก็สามารถสร้างชีวิตที่ดีกว่าที่ใครคาดคิด ฉันหันไปมองตัวเองในกระจกเก่าที่ตั้งอยู่มุมห้อง เด็กหญิงที่เคยเปียกฝนถูกขับไล่และหวาดกลัว ตอนนี้ยืนตรงมั่นคงและพร้อมสู้กับโลก หัวใจเต็มไปด้วยความกล้า มือยังคงจับมือเธอไว้แน่น และฉันรู้ว่าจากนี้ไป ไม่มีสิ่งใดสามารถหยุดฉันได้ ทุกสายฝนที่เคยทำให้ฉันหวาดกลัว ตอนนี้กลับกลายเป็นประกายของโอกาส ทุกความเจ็บปวดที่ผ่านมา กลายเป็นแรงผลักดันที่ทำให้ฉันแข็งแรง และในที่สุดฉันเรียนรู้ว่า แม้โลกจะโหดร้ายและเต็มไปด้วยการขับไล่ ความใจดีเพียงคนเดียวสามารถเปลี่ยนชีวิต และเปิดประตูสู่โชคชะตาที่ไม่เคยคิดว่าจะเป็นไปได้ ฉันยืนอยู่ท่ามกลางแสงแดด ฝนที่เคยตกยังคงชุ่มบนพื้น แต่หัวใจฉันร้อนแรงและเต็มไปด้วยความหวัง ฉันรู้ว่านี่คือชีวิตใหม่ ชีวิตที่ฉันเลือกเอง และไม่มีใครสามารถพรากมันไปจากฉันได้ วันหนึ่งแสงอาทิตย์อ่อนๆส่องผ่านหน้าต่าง ฉันนั่งอยู่บนระเบียงบ้านไม้เล็กๆ ลมพัดเบาๆกลิ่นดอกไม้และฝนผสมกันสดชื่นเต็มปอด เธอยืนอยู่ข้างๆ รอยยิ้มของเธอสงบและอบอุ่น คุณทำได้แล้ว ชีวิตของคุณเป็นของคุณเอง เธอกระซิบ ฉันมองย้อนกลับไปยังเส้นทางที่เดินผ่านมา ความกลัวความเจ็บปวดและการถูกขับไล่ ทุกอย่างกลับกลายเป็นบทเรียนและแรงผลักดัน ฝนที่เคยตกหนักและหนาวเย็น ตอนนี้กลับกลายเป็นเพื่อนที่พาฉันไปสู่ชีวิตใหม่ ฉันหัวเราะเบาๆกับตัวเอง ไม่ใช่เสียงของความกลัวอีกต่อไป แต่เสียงของความมั่นใจและความหวัง ฉันหันไปมองเธอ ขอบคุณที่ไม่ปล่อยฉันเดินเดียวดาย เธอยิ้มและจับมือฉันแน่น เหมือนบอกว่าไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นเราจะก้าวไปด้วยกัน และฉันรู้จากวันนี้ ชีวิตจะเต็มไปด้วยโอกาส เต็มไปด้วยความกล้า และเต็มไปด้วยความรักและความเมตตา โลกอาจยังไม่สมบูรณ์แบบ แต่หัวใจฉันเต็มไปด้วยแสงสว่าง ฉันพร้อมแล้วที่จะเขียนบทต่อไปของชีวิตเอง และในความสงบของเช้าวันนั้น ฉันรู้ว่าแม้ใครเคยขับไล่ฉัน ก็ไม่อาจพรากความหวังและความกล้าในใจฉันไปได้